คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ากลยุทธ์วิวเนี่ยมันทำได้อย่างไร ซึ่งการทำกำไรเนี่ยมันก็คือการที่เราซื้อถูกขายแพงถูกไหมครับ สมมุติว่าปัจจุบันเนี่ยครับของราคาอยู่ที่ 15 บาท เราต้องการรอซื้อที่ราคา 10 บาทครับ เราจึง short put ใช่ไหมครับ ที่ strike price 10 บาท คราวนี้เคสมันก็แบ่งออกเป็น 2 เคสครับ ว่าราคาของเนี่ยมันร่วงลงมาที่ 10 บาท ให้เราได้ซื้อหรือเปล่า สมมุติว่าราคาเนี่ยมันร่วงลงมาที่ 10 บาท หรือต่ำไปกว่านั้นเนี่ย เราก็จะได้ซื้อที่ราคา 10 บาทถูกไหมครับ อันนี้เราจะเรียกว่าเราถูก assign ครับ ซึ่งเมื่อเราถูก assign เนี่ย เราก็จะไปทำใน process ถัดไปครับ แต่ว่าถ้าราคาเนี่ยมันไม่ร่วงมาสักทีครับ จนถึงวันสิ้นสุดสัญญาเนี่ย เราไม่ได้ถูก assign เนี่ย เราก็จะกลับไป short put ใหม่ครับ ซึ่งทุกๆครั้งที่เรา short put เนี่ย เราก็จะได้ค่าพรีเมียมครับ แต่สมมุติว่าราคาเนี่ยจาก 15 บาทเนี่ยมันร่วงมาที่ 10 บาทจริง ๆ เราได้ assign ครับ เราได้ซื้อ เราก็จะไปทำใน process ถัดไปครับ นั่นก็คือ short call ครับ หลังจากที่เราโดน assign เนี่ย เราได้ของมาในต้นทุน 10 บาทถูกไหมครับ คราวนี้เราจะเอาของเนี่ยครับ เอาไปตั้งขายที่ราคา 15 บาทครับ เพื่อขายทำกำไร เราก็ทำการ short call ครับที่ strike price 15 บาท เคสมันก็จะแบ่งเป็น 2 เคสครับ ว่าราคาเนี่ยมันขึ้นไปหรือเปล่า ถ้าราคาเนี่ยมันขึ้นไปถึง 15 บาท หรือขึ้นไปเกินเนี่ย เราก็จะได้ assign ถูกไหมครับ ก็คือเราได้ขาย แต่ถ้าราคาเนี่ยมันขึ้นไปไม่ถึง 15 บาทเนี่ย เราก็จะไม่ได้ถูก assign ใช่ไหมครับ เราก็จะกลับมา short call ใหม่ครับ แล้วเราก็จะกินค่าพรีเมียมไปเรื่อยๆครับ จนกว่าราคาเนี่ยมันจะขึ้นไปที่ 15 บาทครับ หรือเกินไปกว่านั้น เราก็จะได้ขายครับ ก็คือเราโดน assign พอเราได้ขายเนี่ย เราก็อาจจะโยกกำไรออกไปครับ แล้วก็ทุนเนี่ยกลับมา short put ใหม่ครับ แล้วก็ทำแบบนี้ครับวนไป และ loop ในการทำแบบนี้ครับ short put เพื่อรับซื้อสินค้า ได้ซื้อเอาไป short call ไม่ได้ซื้อกลับมา short put ใหม่ เมื่อ short call ถ้าได้ขายสินค้าก็เอาเงินกลับมา short put ใหม่ แต่ถ้าไม่ได้ขายเนี่ยก็กลับมา short call วัฏจักรแบบนี้ครับจะเรียกว่าการทำ Wheel Strategy ครับ